Mission to the Moon. Continue with your mission.
five minutes podcast brought to you by Lalamove Hero ส่งด่วนเพื่อ เอส เอ็ม อี รถกว่า เก้า ประเภท พร้อมให้บริการ ราคาคุ้มคิดตามระยะทางจริง ติดตามสถานะได้แบบเรียลไทม์จองล่วงหน้าหรือส่งด่วนทันที พร้อมบริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไม่มีวันหยุด ให้ธุรกิจคุณเติบโตได้ไม่สะดุด ไว้ใจ Lalamove และบริการใหม่ล่าสุด Lalamove Ride รับส่งผู้โดยสารเรียกรถ ส่งของส่งคน ครบจบในแอปเดียว สำหรับใครที่อยากใช้บริการ Lalamove แบบคุ้มๆ อย่าลืมใช้โค้ด LALAMISSION นะครับ ลูกค้าใหม่รับส่วนลดทันที หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทสำหรับรถกระบะทุกประเภท หรือส่วนลด แปดสิบ บาทสำหรับรถเก๋งและ Lalamove Ride รีบใช้กันได้เลยนะครับ ภายในวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองห้าหกแปด นี้เท่านั้น ก่อนจะไปรับชมคลิปกัน อย่าลืมกด subscribe เพื่อพา Mission ไปถึงล้านซับด้วยนะครับ สวัสดีครับ five minutes นะครับ คุณอยู่กับรวิศ หาญอุตสาหะครับ วันนี้บทความจากคุณแดนโกะนะฮะซึ่งก็เป็นคนหนึ่งที่ผมติดตามอยู่นะบทงานเขียนของเขาอยู่บ่อยๆนะครับ บทความที่ชื่อว่า How Smart Creators Will Build an Audience in uh, twenty twenty-five นะก็คือว่าเราจะสร้างฐาน ผู้ชมผู้ฟังนะฮะยังไงนะครับ ก็จริงๆคุณคุณแดนโกะนี่เขาก็เป็นคนที่แบบเขียนอะไรสนุกดีนะฮะแล้วก็เป็นคนเขียนอะไรที่แบบยาวด้วย long form ที่ดีอ๋อเราต้องพูดนี้ก่อนว่า ก่อนอื่นวันก่อนเพิ่งเห็นข่าวว่าเมืองไทยเนี่ยมี content creator ประมาณ สามสี่ ล้านคนใช่ไหมเยอะมากนะฮะ ก็คือผมก็เป็นหนึ่งในนั้นเนี่ยเราก็รู้สึกว่าเออเราต้องทำงานหนักขึ้นเพื่อที่จะ ที่จะที่จะให้มีคนสนใจงานที่เราทำนะฮะโอเค คุณแดนเนี่ยเขาเริ่มเขียน บทความบนโซเชียลมีเดียเนี่ยเพราะเขาต้องการอิสระในการทำงานนะครับ งานงานที่เขาทำตอนนั้นนะเขาเป็น web designer ให้กับบริษัท marketing บริษัทหนึ่งนะครับ แล้วเขาก็บอกว่าระหว่างนั้นนะเขาก็ทำอะไรเยอะมากนะฮะไม่ว่าจะเป็นแบบทำงานเสิร์ฟนะฮะทำงานถ่ายรูปนะฮะทำแบบส่งอารมณ์ประมาณแบบ Grab แบบนี้นะฮะเอ่อโอ้ทำ e-commerce ทำอะไรเยอะแยะเต็มไปหมดเลย นะครับส่วนใหญ่ล้มเหลว ส่วนใหญ่งานของเขาล้มเหลวก็คือทำไปสักพักมันก็อาจจะไม่คุ้มอะไรอย่างเงี้ยนะฮะจุดเปลี่ยนสำคัญของแดนเริ่มต้นตอนที่เขาใช้ Twitter ในปี สองพันสิบเก้า นะครับหกปีนะฮะเขาสังเกตเห็นอะไรบางอย่างเขาบอกว่า เฮ้ยใน Twitter เนี่ยตอนนั้นนะ คนก็เขียนเนาะไม่ต้องมีรูปไม่ต้องออกแบบ ไม่ต้องตัดต่อวิดีโอด้วยนะเหมือนเป็นการส่งข้อความในกลุ่มแชทสาธารณะขนาดใหญ่ เรื่องที่สองคือที่เขาสังเกตเห็นก็คือว่าคนพูดถึงเรื่องที่เจ้าตัวรู้ คือคนเขียนนะเขาพูดถึงเรื่องที่เขาถนัดใช่ไหมแล้วเขาคิดว่าเฮ้ยเราก็สามารถเขียนทวีตแบบนี้ได้นะครับอีกอันนึงคือคนใช้โปรไฟล์เพื่อดึงดูดลูกค้านะครับ แล้วก็คนในนั้นน่ะไม่ค่อยใช้แบบภาษาธุรกิจหรือทางการ นะฮะแต่ว่ากลายเป็นว่าการเขียนแบบนั้นน่ะที่ไม่ต้องทางการมากไม่ต้องแบบธุรกิจจ๋าเนี่ย กลายเป็นว่าทำเงินได้เยอะกว่าคนสนใจเยอะกว่านะครับแต่แน่นอนอ่ะ สองพันสิบเก้า ก็นานแล้วเนาะโซเชียลมีเดียเปลี่ยนไปมากตั้งแต่นั้นนะครับ แล้วเขาบอกว่าแต่เชื่อหรือไม่ว่าการสร้าง audience ในตอนนี้อาจจะง่ายกว่าสมัยก่อนก็ได้นะถ้าเกิดว่าคุณคิดแบบนั้นตอนนั้นยังไม่มี TikTok ไม่มี Reels ไม่มี Shorts นะครับแน่นอนว่าพวกนี้ไม่ได้ใช้การเขียน นะครับแต่ว่าความนิยมของมันเนี่ยเปลี่ยนวิธีการทำงานของอัลกอริทึมโดยรวมปัจจุบันอัลกอริทึมเนี่ยเปลี่ยนเป็นแบบที่เรียกว่า interest graph นะฮะแปลว่า follower บนโซเชียลมีเดียเนี่ยไม่ได้สำคัญเท่าไหร่แล้ว นะครับหน้าไอ้ for you อ่ะที่เราเห็นเนี่ยนะฮะได้เปลี่ยนจากสิ่งที่เราเห็นบนฟีดสมัยก่อนเราเห็นคอนเทนต์จากคนที่เราติดตามนะฮะใช่ไหมแต่ว่าเดี๋ยวนี้โครงสร้างของพวกนี้มันเปลี่ยนไปนะครับการสร้าง audience ในปี สองพันยี่สิบห้า เขาบอกว่าประกอบไปด้วย หก กลยุทธ์สำคัญนะครับหนึ่งคือการทดสอบไอเดียและโครงสร้างบนโซเชียลมีเดียนะครับสองคือกลยุทธ์ในการ ทำเขาเรียกว่า catalyst นะฮะคือทำยังไงให้แบบ โพสต์มันวิ่งนะครับสามแปลงไอเดียที่ดีที่สุดของคุณเนี่ยให้อยู่ในฟอร์มอื่นได้ด้วยเช่น newsletter นะครับสี่คือนำงานเขียนไป repurpose บนแพลตฟอร์มอื่น ห้านะครับใช้ประโยชน์จากเหตุการณ์ เรียกว่าเป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นกระแสอ่ะกระแสนะครับแล้วก็หก newsletter เป็นของที่ดีมากในการสร้าง audience นะครับเขาบอกว่าเราต้องคิดถึงคอนเทนต์ทั้งหมดเป็นหนึ่งเดียวนะครับ short form แน่นอนดึงดูดคนจำนวนมากในระดับ basic นะครับ medium form นะฮะเป็นวิดีโอยาวขึ้นมานิดนึงเนี่ยก็สำหรับลงลึกลงไปหน่อยหนึ่งนะครับแล้วก็สามารถจะดึงคนเข้ามาใน newsletter หรือว่าจะมาอ่านหนังสือ e-book ของเราจะมาเรียนคอร์สเราก็ได้ส่วน long form เนี่ยอย่างเช่น newsletter หรือว่าวิดีโอยาวหรือ podcast หรือ YouTube อันนี้สำหรับแฟนคลับตัวจริงนะครับที่มีเป้าหมายตรงกับเราและต้องการแบบรู้จักอยากรู้จักเราให้มากที่สุดเพราะฉะนั้นเขาบอกว่าวางแผนแบบนี้นะฮะจะได้ context ที่ครบถ้วนแล้วแน่นอนนะฮะไม่พูดถึงไม่ได้ใช้ เอ ไอ ในการช่วยทำให้การสร้างหนึ่งคอนเทนต์ของคุณประเด็นของเขาคือการสร้างหนึ่งคอนเทนต์ของคุณเนี่ย มันไม่ควรจะอยู่ที่อันเดียวมันควรจะถูก ทำไปได้ในหลายฟอร์มตั้งแต่เขียนเห็นหน้า สั้นยาวอะไรหลายอย่างมากนะครับรวมไปถึง newsletter ซึ่ง ไม่ควรทิ้งด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ขอบคุณที่ติดตาม five minutes นะครับสวัสดีครับ
Mission to the Moon. Continue with your mission.
five minutes podcast presented by Lalamove Hero ส่งด่วนเพื่อ เอส เอ็ม อี รถกว่า เก้า ประเภทพร้อมให้บริการราคาคุ้มคิดตามระยะทางจริง ติดตามสถานะได้แบบเรียลไทม์จองล่วงหน้าหรือส่งด่วนทันทีพร้อมบริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไม่มีวันหยุดให้ธุรกิจคุณเติบโตได้ไม่สะดุดไว้ใจ Lalamove และบริการใหม่ล่าสุด Lalamove Ride รับส่งผู้โดยสารเรียกรถส่งของส่งคนครบจบในแอปเดียว สำหรับใครที่อยากใช้บริการ Lalamove แบบคุ้มๆอย่าลืมใช้โค้ด LALAMISSION นะครับ ลูกค้าใหม่รับส่วนลดทันทีหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทสำหรับรถกระบะทุกประเภท หรือส่วนลด แปดสิบ บาทสำหรับรถเก๋งและ Lalamove Ride รีบใช้กันได้เลยนะครับภายในวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองห้าหกแปด นี้เท่านั้น